ก็สวัสดีนะครับสำหรับในตอนนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเขียนโปรเจกต์แรก ด้วยภาษา PHP นะครับหลังจากที่เราได้ ศึกษานะครับหรือว่าเรียนการเขียน PHP ด้วยตนเองนะครับตามขั้นตอนมาเรื่อยๆนะครับประมาณสัก 20 กว่าตอนได้ทีนี้ก็จะมาถึงตอนที่เราจะลองเอาความรู้ทั้งหมดนะครับมาประมวลผลแล้วก็มาลอง ทดสอบสร้างโปรเจกต์แรก PHP นะครับตัวนี้ก็จะมีชื่อว่าตัวกิจกรรมที่ต้องทำนะครับหรือว่า task นั่นเองนะครับ ก็จะมีหน้าตาโปรแกรมประมาณนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยก็คือจะมีช่องในการที่ให้เราใส่ข้อมูลเข้าไปอย่างเช่น เราบอกว่าไป อะไรนะออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่เราต้องการจะทำเราพิมพ์ว่าไปออกกำลังกายแล้วเราคลิกปุ่ม create อย่างเงี้ยครับมันก็จะมาต่อให้ยังไงไปออกกำลังกายอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าไป จ่ายตลาดอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ต้องทำ ก็คลิกปุ่ม create มันก็จะเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีการลบออกได้นะครับสมมติว่าเราอยากจะลบรายการใดรายการหนึ่งออกอย่างเช่น go to gym เงี้ยลบออกมันก็ลบออกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ID ของมันก็จะตามนี้นะครับและอันนี้ก็คือชื่อกิจกรรมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถเขียนโค้ด PHP ได้ยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เรามาที่ตัว Explorer นะครับแล้วไปที่ตัว Drive C นะครับแล้วก็เข้าไปที่ตัว XAMPP ของเรานะครับ จากนั้นให้มองหาโฟลเดอร์นะครับที่มีชื่อว่า htdoc document นะครับแล้วก็คลิกขวาแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่อันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะตั้งชื่อโฟลเดอร์ของเราว่าเป็น อย่างเช่นนะครับเป็น my task นะครับ my task my task 1นะครับแบบนี้โอเคเพราะว่าจริงๆผมได้ ทำเป็น my task เฉยๆแล้วนะผมก็เลยตั้งชื่อโฟลเดอร์ตัวนี้ว่าเป็น my task 1นะครับแบบนี้ จากนั้นก็ให้เรา มาที่ my task 1เข้าไปนะครับแล้วก็ ลาก my task 1เข้ามาใน Visual Studio ได้เลยนะครับ มันก็จะเปิด my task 1เข้ามาใน Visual Studio นี่ครับตัวนี้นะครับ ทีนี้ในตัว my task 1ตัวนี้เราก็ให้เราสร้างไฟล์แรกขึ้นมานะครับไฟล์แรกตัวนี้จะตั้งชื่อว่า con นะครับ con.php นะครับตามนี้เลยนะครับ ก็ นี้ ในตัว con.php นี้จะทำการ เปิดด้วยแท็กภาษา PHP ก็คือเป็น PHP ขึ้นมานะครับ แล้วก็ปิดด้วยแท็กภาษา PHP ครับ แบบนี้นะครับ ในการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ เราก็จะเริ่มจากพิมพ์คำสั่ง try นะครับ วงเล็บปีกกาเปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลที่เราต้องการจะใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นให้เราประกาศค่าตัวแปร host ขึ้นมานะครับ ในการเชื่อมต่อข้อมูลนะครับ host ก็จะมีค่าเท่ากับ localhost อันนี้เป็น host จำลองบน Windows ของเรานะครับ จากนั้นก็เป็นประกาศตัวแปร database นะครับ เป็น dbname ก็จะมีค่าเท่ากับฐานข้อมูลที่เราสร้างไว้ในตอนการเริ่มต้นเรียนทีละขั้นตอนนะครับ เป็น learning นะครับ แล้วก็ PHP นะครับแบบนี้ จากนั้นก็เป็นตัวแปรของ user นะครับ ตัวแปร user ก็จะมีค่าเท่ากับ root นะครับ เป็นค่า default นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวแปรก็คือจะเป็นในส่วนของตัวแปรที่เป็น password นะครับ ก็จะเป็นเท่ากับค่าว่างนะครับในส่วนนี้ จากนั้นเราก็ประกาศค่าตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวนะครับ ตั้งชื่อว่า con นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ new เป็น PDO นะครับ MySQL นะครับ เชื่อมต่อด้วยฐานข้อมูล SQL นะครับ แล้วก็ตามด้วย host นะครับ host ก็เท่ากับตัวแปร host นะครับ semicolon คั่นนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวแปรไม่ตามด้วย dbname ครับ ก็จะเท่ากับตัวแปร dbname นะครับ คั่นด้วย colon นะครับ คั่นด้วยคอมมานะครับ แล้วก็เป็นตัวแปร user นะครับ user คอมมาคั่นแล้วก็เป็นของตัวแปร password ครับ password ก็อย่าลืมปิดท้ายด้วย semicolon นะครับ ในบรรทัดนี้ ทีนี้ก็อ้างถึงตัวแปร connection อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวแปร con นะครับ ตั้งค่านะครับในการที่จะ ตรวจจับนะครับ ค่าความผิดปกติในการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ จะเป็น attribute นะครับ set attribute ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเป็นวงเล็บ การเชื่อมต่อแบบ PDO colon colon นะครับ แล้วก็ attribute underscore นะครับ แล้วก็เป็น errmode นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็เป็น PDO นะครับ colon colon เป็น errmode เหมือนเดิมครับ errmode underscore exception นะครับ ปิดท้ายด้วย semicolon นะครับแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น catch นะครับ try กับ catch ต้องใช้คู่กันนะครับ catch อะไรนะครับ ก็คือพยายามตรวจจับค่าความผิดพลาดนะครับ ก็ตรวจจับ PDO นะครับ PDO exception นะครับ exception เรียกใช้ตัวแปร ค่าตัวแปรเป็น e ขึ้นมานะครับ วงเล็บปิด จากนั้นก็ตามด้วยเป็น ปีกา อันนะครับ enter ลงมาแบบนี้นะครับ ก็ให้ echo นะครับ เป็น error นะครับ error is e ตัวนี้ ข้อความที่ error ขึ้นมาก็ให้แสดงออกมาด้วย get message นะครับ get message อันนี้เกินมาหนึ่ง โอเค อันนี้เราก็ได้ ไฟล์แรกที่ชื่อว่า con.php ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้เนาะก็กด Ctrl S เพื่อเซฟไปนะครับ ต่อมาเราก็จะไปสร้าง Table ขึ้นมานะครับ ในการสร้าง Table หรือว่าฐานข้อมูลก็ ให้เรามาที่ตัว นี้ของเรานะครับ อันนี้ learning PHP นะครับ อันนี้ก็จะมี Task กับ my task นะครับ ซึ่งผมได้ อันนั้นได้สร้างไว้แล้วนะครับ เราก็มาที่ learning PHP นะครับ แล้วก็คลิกมาที่ SQL นะครับ ตัวนี้เราก็เป็น นะครับ จะ เริ่มจากเราก็ create table นะครับ create table แล้วก็ชื่อ table นะครับ ก็จะเป็น อันนี้ผมจะตั้งชื่อ table ว่าเป็น my task นะครับ my task 1 แล้วกันนะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เก็บ id นะครับ เป็น int 6 ตัวก็พอนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งในการนั้นว่า unsigned นะครับ unsigned ก็คือข้อมูลจะต้องเป็นจำนวนนับนะครับ แล้วก็เป็น auto นะครับ auto underscore ก็เป็น increment นะครับมันขึ้นมาให้เลยเราก็สามารถเลือกได้ increment ก็คือมันจะขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กำหนดให้เป็น primary นะครับ เป็น primary key ด้วยนะครับ primary key ก็คือเป็นคีย์หลักนะครับ ห้ามมีค่าซ้ำนั่นเองนะครับ เป็น primary key แล้วก็คอมมาขั้นนะครับ แบบนี้ ต่อไปเราก็มาดูคอลัมน์ที่ 2 ที่เราจะเก็บก็คือ เก็บว่า เป็น task name นะครับ อันนี้เราอาจจะเก็บเป็น ผมอาจจะตั้งชื่อเป็น name เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ขอแก้ไขว่าตัวนี้เป็น จาก task name เพื่อง่ายเป็น name เลยครับ name นะครับ name ก็เป็นชนิดข้อมูลก็เป็นวาคานะครับ วาคานะครับ แล้วก็เป็นขนาดสัก 50 ตัวอักษรนะครับ แบบนี้ ห้ามมีค่าว่างด้วยนะครับ ใส่ not null เข้าไปนะครับ ก็คอมมาขั้นตัวสุดท้ายเป็น อันนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ จะขออนุญาตก๊อปมาเลยนะครับ อันนี้ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเก็บข้อมูลที่เป็นวันเดือนปีนะครับ อันนี้ก็ยุบไปนะครับ อันนี้ก็เก็บข้อมูล time stamp นะครับ ก็คือวันที่มีการบันทึกข้อมูลนะครับ แต่อาจจะไม่เอาไปโชว์ใน Database นะครับ ก็อาจจะแค่เก็บไว้นะครับ ก็ สามารถพิมพ์ได้ตามนี้เลยนะครับ พอเราพิมพ์ข้อมูลเข้าไปตามตัวนี้แล้วนะครับ table my task 1 นะครับ เราก็เลื่อนมาที่ go ครับ โอเคมันก็สร้าง table ขึ้นมาเป็น my task 1นะครับ ก็จะมีข้อมูลตามนี้เลยนะครับ มี ID มีชื่อ name แล้วก็ register date นะครับ ก็โอเคสำหรับในขั้นตอนของการสร้าง Database นะครับ ที่อยู่ในส่วนนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในตอนที่ 2 นะครับ เราจะมาเขียนโค้ดที่เกี่ยวกับตัวคำสั่งในการที่จะทำงาน